บัดนี้วันที่ ห้า เดือน หก สองห้าหกแปด เป็นวันที่ สามสิบหก ที่ข้าพเจ้านายวิบูลย์ สินภัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่นในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง กราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุสีลัง ปุริพุทโธ สุเนหิ คทาเมโน มโนธานิ พระมิหิ จัตถิสติ ยาวชีวัง อหังวุธัง สัมมาธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ ตระนัตยัง ธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม ชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวะเคสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมามุนิราชสะสุนันตุสักขโมกขทังสเคกาเมจรูเปสิริขรัตสเคจันตริเขวิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวนาคาเนเคหวัตุปิเขเตภุมาจยตุเทวาชลัทวิละวิสเมยขตยขทพนาคาอิทันตาสติเกยังมุนิวรัตนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอนัมปทันตาธรรมสวนากาโลอยัมปทันตาธรรมสวนากาโลอยัมปทันตา บทสวดพุพพภาคนามการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าไตรสรณคมปะทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสถิเมหุตุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสถิเมหุตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสถิเมหุตุสัพพทาบทที่เจ็ดติรัตนปานามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตะสริสาระ สรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีรทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังสรณตยวหังสัมมาตโม สริตะสริตะ วัตถุวิเสสภูตังอัญโยยันตุตะคุณโยคะวะสัปปะวัตตังอสุมินตยังหิปิตเถวยถาติทันเตเอกังวินาตทิตะเลสัมมสัมภเวนะโลเกทกาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุก ทสัทถังวินยูหิปันธิตะชะเนหิวิชัตยะรูปังโลกัมหิเกหิจิกถาจุปาลพนียังเกสัจฉิ สุ สุทุวิธิตังคุณายะ คุณากตา คุณาก ยะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะ สุวิสุตัมปิสมุตปัสสตังมนสิสุทธปสาททานังปุญญัตถิกานะ มัสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสารนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสัจฉิกิริยายุปะนิสยัตถังสัมมากิเล สมระโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคัมมณียะเมวะตัสมาหิตัง ติตะติรัตนังสรนังคตัมหะ ลันตินทิวังคณะเนสุนมัสสมนาปูเชมะจาปิสัสตังสุปสันนจิตตาตถารุปา ลิจริยาสทารตาจาปุญเยนะตัถะสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจัต สทาปิสุวัติโหนตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตลาพิสมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสนะ ตัสโสปนิสยะจยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโล บทที่แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะสาปา นมรัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังนชตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทัจจะ วินายกัจจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจวินาสเมนตุธัมโมทัชโชโยวิยตัสสะสัตถุสักเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมะ ทารัสสะทาลีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทาลังอุปสันตถาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรยาจมินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะ กิเลจะเชตาสันโตสยังสันนิสันตินิโยสโกจะสวากขาตธัมมังวิจิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีละทิฏฐิงสันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรยาจวินาสเมนตุ บทที่เก้านโมกาอัตถคถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัตถัสสะตารนัตตยัสสะสาธุกังนโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินโมกาลปะภาเวนะวิขฉันตุปัทวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมกาลสะเตชนะวิธีมหิโหมิเตชวา บทที่สิบมหาสมัยสูตรเอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิแล้วตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงมัจจมเตหิภิกขุสัตเตหิสเพวะอรหันเตหิทัสหิโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัจจะอรโขจตุนังสุทธาวาสาสิกายิกานังเทวนาเอตตะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิแล้วตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงมัจจมเตหิภิกขุสัตเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหติภควะภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัจจะยานุนะมยังปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสติเกปัญเจกคาถาภาเสยมติอตโขตาเทวตา เสยยะถาปิ นามะภะละวาปุริโสธรรมชิตังวาพะหังปัสสะเลยะปัสสะริตังวาพะหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอรโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอคังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโต สติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมัยโยปวัตสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิสังคันติอรโขปาราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอาภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุตระถีวันเนตานิคาเหตวาอินทรียานิตขันติปฏิตาติอัตโขปาราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอาภาสิ เชตวาขีดังเชตวาปริคังอินทขีดังโอหจมัตเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุสูนะ จักขุมตาสุทันตาสุสูนะคติอรโขปาราภควโต อรโขปาราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสสันติ อภยภูมิงปหายะมนุษย์สังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอรโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตา สนิปจิตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัจจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพพิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตา สันนิปติตาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอชิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิกิติสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวมันเตติโขเตภิกขูภควโตปัญจโสสุภควาเอตัทโวจะสีโลกัมมนุกัสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตากิริขพลัง ปหิตตาสมาหิตาบุถูสีหาวสักนีนาโสมหังสาภิสัมพุโนโอทาธรรมรัสสาสุทธา วิปัสสนามนาวิราพินโยปัจจสเตยตวาวานิกปิรัสเวตโตมันนิสัทธาสวเกสนเน สวเกสนเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตตปะมังกลุงสุตวะพุทธศาสนานังเตเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานังทัสนังอเปเกสตามาทักขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามาทักสุงอเปเกนตามาทักขุงทิสาสัพพาอุภาอหุงตัญจาสัพพังอภินายะวะขิจวานะจักุมาตโตมันติสัทธาสาวเกสนเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตโวหังกิติสามิอคิระหิอนุภูปโส สตตสหัสสาวายขาคุมมากบิทัสวาอิจิมันโตชุติมันโตวนมันโตยัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกุณาสมิติวนังชสหัสสาเหมาวตายขานานันตวนิโนอิจิมันโตชุติมันโตวนมันโตยัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกุณาสมิติวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานันตวนิโนอิจิมันโตชุติมันโตวนมันโตยัสมิโน ยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณังสมิติวนังอิเจเตโสขัสสะสหสายะขานังนันทนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานังนันทนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณังสมิติวนังคุพิโรราชาขยิโกเวปุรสนิเวสนังพิโยนังวิสตาสหสังยะขานังปายิรุปาสติคุพิโรราชาขยิโกโลโสบะคาสมิติวนังปุริมัจจาทิสังราชาทัตตาโสภาสาสติคาถาพนังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตปิสตาภาโวอินทมนามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนามโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณังสมิติวนัง ขินจัตทิสังราชาวิโรหตปาสัสสิกัมพานานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตปิสตาภาโวอินทมนามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนามโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณังสมิติวนังปัจฉิมจัตทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตปิสตาภาโวอินทมนามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนามโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณังสมิติวนังอุตตรจัตทิสังราชาคุเวโรสัมปาสัสติยะขานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตปิสตาภาโวอินทมนามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนามโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณังสมิติวนัง ปุริมาทิสัง ทัตตาโททกินนาวิรุปโกปัจฉิเมนะมิรุปโขเวโรอุตรังทิสังจตารโลเตเมตตาโตโลเตมหาราชาสมันตาจโรทิสาสมะคารมานาคังสุวานิกเปโยทเวเตสัมมายวิโนทาสาอาคูวจติกาสทาวายาคุเวนทุเวเนนทุวิภูจมิปุโตสหะจัทโนกามาเสโถกินุมัทุริมัทุจัปปนโทปปริโยจัเทวสุโตจมัตติเจตเสโนจัคตโพนโคราชาชโนสโพอาคู อ่ะ อาคูปัญจสิโขเจวะติภรุสุยวัชสาเอเตจันเยจราชาดุคันธภาสายุพิมุทัมมานาอภิกามุภิกุณาสมิติวนังอาราคุณสภานาคาเวสาราสหตาชกาสกภัสสตระอาคูปยคาสายติพิยมุนาชตระทาจะอาคูนาคายะสัชิโนเอรวันโนมหานาโคโสบะคาสมิติวนังเยนะคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปคิวิสุจักขูเวหายสาเตวนะปัจจปตาจิตราสุบันนาอิติเตสนามังอวิยตถานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมามะกสิพุทโธขิสันนหิวจหิอุวหายันตาสาคาสุปันนาสารมะกังสุพุทธังชิตาวริชิเสนะสมุทังอสุรสิตาภาตโลกสเตสเตอิทิมันโตยุติโนกาลกันชามาวิสมาสุดาราคาวิริขสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนามุจีสหสัตตัญจาภริปุตานังสเปเบโรจนามกาสนหิตวาภริเสนังพาหุปัชชาอุปาคังมุงสมายุสังพานันเตภิกุณาสมิติวนังอโปจเทวาปฐวิจเตโชวายโยตถาคมุงกรุณาวรุณาเทวาสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายะจาสิโนสเตเตสัทธากายะสเพนานันดาวินิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามโตยะสสิโนโมธามานาภิกามุภิกุณาสมิติวนังยันโทจเทวาสหริจะอสมาจทุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจรมกุปรกิตาสุยสุปนิสาเทวสุยมกุปรกิตาระหัตตนิปรกิตวาอาคุมัทวราหกาวสุนังภสวเสโทสกุปคาปรินโทสเตเตสัทธากายาสเพนานันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามโตยะสสิโนโมธามานาภิกามุภิกุณาสมิติวนังอาราคุสาภูเทวาชลักสิขิ ขาดิวะอธิตกาจโรชาจะอุปริภาสิโนวรุณาสหธรรมจะอจุตาจะอเนจกาสุริยะรุชิราอาคูอาคูวาสวันเนสิโนสเตสัทธากายาสเพนานันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามโตยะสสิโนโมธามานาภิกามุภิกุณังสมิติงวะนัง สมนามหาสมนามนุสามุสุตมาคิทาปรุสิกาอาคูอาคูมโนรุสิกาอาราคูหรโยเทวาเยจติจาโรหิตวาสิโนปัทคามหาปะคาอาคูเทวายะสสิโนสเตสัทธากายาสเพนานันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามโตยะสสิโนโมธามานาภิกามุภิกุณังสมิติวนังสุการุหาอรุณาอาคูเวคานา อาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคหะปามโมขะอาคูเทวาวิจักนาสถามักตาคลากชามิสกาจายะสัสสิโนทาแดงอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติอสเตสัทธากายาสเพนานันโตนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยะสาสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณาสมิติยังเขมานิเขมิยาดุสิตายมากันทกาจายาสาสิโนรพิตกาจามาเสฏฐาโชตินามาจาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐคุบรนิมิตาสเสเตสทากายาสเพนานานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยะสาสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณาสมิติวนังสักเถเตเทวาลิกายาสเพนานานิโนนามวยนะอาคังฉุงเยจันเยสติตาสหะ อวุชตาติมกีดังควาตินมานาสวังสักเขมคตรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจัปุตตายทิมโตสหัสนุมารุติโสจัโตบาคาสมิติวนังสหัสพัมมโลกานาหาพัมมาพิติหติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยชตสีโสโยเสถาอิสระอาคูปเจคสวัติโนเตสัจจมัชโตอาคาหาริโตวาริวาริโต เจตัสพเพพิกันเตสินเทเทเวสพัมมเกมรเสนาภิกามิกัสสะกันสสะปัญญิยังเยทาคณะธรรมัทธะ พันธะราเคนะพันธะบุรุโวอสมันตาปริวาเรธามาโวมุติถาโกตินังอิติตัถะมหาเสโนสกันทัสสะกันหาเสนาเปสยิปนินาตรามหาจาตรังกตวานเพระวัง ยถาภวุสโกเมโคสระยันโตสุจุโกตถาโสปัจจุทาวติสัพพุทโธสยวเส ตัญจาสัพพังอภินยะวะคิโรนะจักุมาตโตบัญญิสัทธาสวเกสรเนระเตมรเสนาภิกันตาเตวิชานาถะภิกโวเตจะอัตตปมะกรุตุตวะพุทธศาสนังวิตระเกหิปกามุเนสังโลมาปีชยุงสัพเพวิตาสังคมาพิยติตายะสสิโนโมทันติสังโฆเตหิสาวกเตชเนสุตตติ สิบเอ็ดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังปฏิตานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียะเอตัมมังหุตมังปภิรูปะเทสะวาโสจะปุเพจักตปุญญ กตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังหุตมังพหุสัจจันจะสิปัญจวินยะจะสุขิ สุสิขิโตสุภาสิตาจะวาวาจาเอตัมมังหุตมังมาตาปิตุอุปันธานังปุตตะทารสะสังฆโหอนากุลาจกรรมันตาเอตัมมังหุตมังทานะจะธรรมจริยาจะ ยาตะกา ยาตากานันจะสังฆโหอนะวัชชานิกัมมานิเอตัมมุตตมัง อรติวิรตา อารติวิรติปปามัชปานาจะสัญญโมอปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังมุตตมังคลโวจานิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญุตากาเรจะธรรมสวนะเอตัมมังมุตตมังขันติจะโสวัจจสตาสัมมนานัจจทัสนังกาเรนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังมุตตมังตโปจะพัมมจริยัจจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังมุตตมัง พุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังสยัต จิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชัก วิรชังเขมังเอตัมมังมุตตมังเอตาทิสานิกัตวานะสัพพัทธะมะปะราชิตาสัมพัทธะโสถิงคฉันติสันตันเตสังเอตะมังคมุตตมันติ สิบสอง ตรณปริต ยังกิจิวิตังอิทวาหุลังวาสเกสุวายังตรนังปณิตังเอเตนโนสัมมังอติตถาคเทนะอินัมปิพุทเทตรังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุปติสุวัติหนตุขยังวิราคังอวตังปณิตังยะทัชคาสกยมุนิสมาหิโตนเตนะธัมเมนะสวัติกิจิอินัมปิธัมเมตรังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุยาพุทธเสโตปริวัติสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามหุสมาธิเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมตรังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุ เยปุคละอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทขินยสุขัสสะสาวกะเอเตสุทินานิมะพลานิอิทัมปิสังเคตรังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุ เยสุปยุตตามนัสสะทัพเพนานิกามิโนโคตมัสสาสนังหิเตปฏิปตามัตตวิไคหะพัทธามุทานิพุติงพุชฌมนาอิทัมปิสังคีตระนังปณิทังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหนตุขีนังปุรนังนวังนัตถิสัมภวังวิจจติจยาเตเกภวสมิงเตกินวิชา วิฉันทานิพันติทีดายาถายัมปฏิโปอิทัมปิสังคีตระนังปณิทังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหนตุสิบสามธรรมวสาสวัตอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโพตัสสานิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนคันธโพนะมาโรสหโพมุนาชิตังอปาชิตังกยิลาตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่ปสวดเกเก เกสปุตตรสูตร ภาสิตะมิทังเตนะภควตาชาตนะชานตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเมตุมเหมาอนุสเวนะมา ปรัมมปะรายามาอิติกิริกิรายากิรยามาปิตกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุ มานายคะเหนะมาอากาลปะริวิตักเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาปัปปะรูปตายะมาจมโนโนโครุ ยถาตุเมเหอตะ นาวะชานยถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญูรคหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาทินนาอหิตายะทุกขายสวัตติอัฏฐตุเมเห ปชะเหยาถายถาตุมเหอัตตนาวะชานยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปัสสันตาอิเมธัมมาสมัทธาสมาธินาหิตายะสุขายสวัตติอัฏฐ ตุเมเหอุปสัม ปัชชะวิหะเลยาถาติ สิบห้า อุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตปัปมะมายุงสรูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิต มปะมายัง ชรูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมโนโลกามิสังปชะเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทาเจตสาตังตัง ตังสัตตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปกาโลติปุญญังธัมโมหเวรขันติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉันติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติ ยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถา ปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สิบหกอปันนกชาดกอปันนะกันทามเนนะเมเกสุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจะอารามาลุขะเจตยานิมนุสสาพยตัชิตาเนตังโขสรนังเขมาเนตังสรมุตตมังเนตังสรณะมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจติโยจาพุทธัจจะธัมมจจะสังฆจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขาสมุตปะทังทุกขัสสะจะอติกมังอริยจะอทังคิกังทุกขู ปะสะมะคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรมุตตมังเอตังสรมาคามะสัพพะทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด ภันเทกรคาถาอตีตังนาวามะนาวาคเมยานะปาติกังเขยนะคตังบุคคลไม่คำนวณถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งยังไม่ถึง ยถาตีตามปะหีนันตังอปัตตจะอนาคตังบุคคล สิ่งล่วงไปแล้วและสิ่งละไปแล้วคือสิ่งสิ่งยังไม่ถึงและสิ่งยังไม่ถึงปัจจุบันนะจะโยธัมมังตัทธาตัทธาวิปัสสติอสังลิหังอสังกุปังตังวิธานุปรูหเยบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่แง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นย่อมเจริญธรรมนั้นเพื่อโปเกิด อาเชวกิจามาตปังโกชัดยังมรณะเว พึงทำความเพียรในวันนี้ภายเราจะรู้ความตายวันพรุ่งไดโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนและมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตมตันทิตังตังเวพันเทกรัตโตติสันโต อธิกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ไม่เกียจคร้านทั้งวันกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลสิบแปดอภินหาปัญเจกขณปะทะ ชราธัมโมมหิชรังอนาติโตมีความแก่เป็นธรรมดาจะพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนาติโตมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพปิ สัมเพหิเมปิเยหิมนาปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นสิ่งต่างๆคือว่าต้องพลัดพรากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสนโนเรามีกรรมของของตนมีกรรมผู้ให้ผลมีกรรมบันดาลเกิดมีกรรมผู้ติดตามมีกรรมที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเราจะทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือต้องรับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมหิอภินหาปัญจเวขิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ สิบเก้าเทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปัตตาทิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาทิโสกาโหตุสัมเพปีปานิโนเอตวัตตาจาเมหิสัพพตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวะนุโมทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาทานังทานังตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานาจเตชนะรักขันพนิสัพพโส ยี่สิบเทวตาปฏิทานาคถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุภูจิตาโสถิงกโลนเตถาวิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาชภิกโวสารามิกาธนา ปฏิอุปกาสาอุปสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัมปานาปูตาสุกิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสชาชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปกิจจเตสัพเพปิทุกขสกโรตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทลา จัปุคลาสังโคโหตุสมัคโค วะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามา ธัมเมอริยปะเวทิเต ยี่สิบเอ็ด สัพพปฏิทานคาถาแปล ปุญญัสสิทานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเม เตสัจจะภาคิโนโหนตุสันตานันตาปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยติทาเมจาปยติทาวา อัญเยมัชชัตตเวริโนสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัญเจกะจะตุโวกาลา สังสะรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยังเยสิมังนัปปะชานันติ เทวาเตสังนิเวชยุง มายาทินานิปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมัปปะทัจจะปะโปนตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และบุญ และแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใด เป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดามารดาของข้าพเจ้าเป็นต้นเป็นที่ข้าพเจ้าได้เห็นและไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอยู่ที่เป็นกลาง และมีเวรตั้ง มีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพในภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้าแล้วสัตว์นั้นจงอนุโมทนาเท อนุโมทนาบุญเองเถิดสัตว์เหล่าใดไม่ทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้านี้ ขอให้ เทพจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอานุภาพแห่งความเพียรอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน ขออานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และพระคาถาเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศรวมมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่ทำสิ่งสร้างขึ้นมา และจะจัดสร้างในอนาคตจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งคำปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ